ใส่หมดกระป๋องเลยนะครับ
ใส่ไปทั้งกระป๋องเลยนะครับผม
ใส่กินไม่ได้ครับใส่กระป๋อง สามปีนะครับผมมันกระชับคือ
อือหืออย่างอร่อยอ่ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย ไม่เหมาะสมกับผู้ที่เสพกัญชาและยาเสพติด เยาวชนเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรชวนพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอามาดูด้วย แล้วอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป เข้าใจนะ วัยรุ่น ไป
กราบสวัสดีชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกคนนะครับผมพบกับผมอีกเช่นเคยครับซาโจ้ โอโบโจ้ครับผม
ผมบิ๊กสักลายครับผม
วันนี้เราจะมาทำหวานเย็นนะครับ เนื่องจากช่วงนี้ก็เป็นอากาศร้อนนะครับ แต่หวานเย็นของเราก็จะเป็นแบบพิเศษพิเศษหน่อยนะครับ เป็นทำเองเป็นไมโลกับโอวัลตินนะครับผมเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์นะครับผมว่าอุปกรณ์ทั้งหมดมีอะไรบ้างนะครับผมครับอุปกรณ์ไมโลโอวัลติน นมข้นหวานกับนมจืด แล้วก็ไม้ลูกชิ้น มีดกรรไกรกระทะกระบวย ไม้พาย
อันนี้แก้วไว้ใส่
มีแก้ว อ่าละครับผมเราก็มาดูวิธีทำกันนะครับผมขั้นแรกนะครับ นี่ก็เป็นนมคาร์เนชั่นนะครับผมนมจืดนะครับเดี๋ยวเราใส่นมจืดไปก่อนเปิดกระทะก่อนนะครับ อันนี้คือใส่ใส่หมดเลยนะครับ ผมใส่หมดกระป๋องเลยนะครับ
ใส่ไปทั้งกระป๋องเลยนะครับผม
ใส่กินไม่ได้ครับใส่กระป๋อง ไฟก็ไฟกลางนะครับ
ประมาณไหนครับผม
ไฟกลางไฟไม่แรงมากนะครับ
ถ้าเกิดไฟแรงจะเป็นไงครับผม
ไม่ครับนี่นะครับหมดกระป๋องแล้วก็
รอให้นมมันถึงขนาดไหนครับเนี่ย
พออุ่นๆครับผมเอามือจิ้มดู
พออุ่นนะครับผม อันนี้อันนี้ร้อนร้อนจริงหรือว่าร้อนร้อนเก่ง
ไม่ครับละเลียนละเลียนละเลียนเดี๋ยวก็จะมาเปิดกระป๋องนมข้นรอเลยนะครับผม
นมข้นนี่ใส่เยอะขนาดไหนครับ
นมข้นใส่ประมาณครึ่งกระป๋องนะครับนมข้นหวานนะครับ
เอาผมว่าถ้าเกิดชอบหวานแม่งใส่ไปทั้งกระป๋องเลยถ้าเกิดชอบหวานนะ
อันนี้ก็อุ่นๆแล้วนะครับผม
ครับผม
เดี๋ยวเราใส่นมเลยนะครับผมนมข้นนะครับ อันนี้นมข้น
โอเคครับผมตอนแรกเห็นบอกว่าใส่ครึ่งนะกระป๋องตอนนี้ผมรู้สึกว่าเกือบจะหมดกระป๋องเลย
ยัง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 เหมือนยังวะ
แจ็คใส่บังดูเกือบหมดแล้วมั้งเนี่ย
คนนะครับจะให้ช่างบิ๊กตัดซองนะครับซองโอวัลตินกับซองไมโลรอนะครับ เราทำแบบพออุ่นพอนะครับ ก็ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับผมมีไวรัสโควิดด้วยนะครับ ก็ทุกคนก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ
อันนี้อันนี้ตัดตัดกี่ห่อครับเนี่ย
ตัดหมดเลยครับ ก็มีโอวัลตินห้านะครับผมไมโลห้านะครับ อย่างละห้าห่อนะครับ
อันนี้ผมยังไม่รู้เลยครับว่าต้องทำยังไงอันนี้
อันนี้ตอนนี้ก็ร้อนแล้วนะครับผม
ถ้าเกิดผมว่าทำรายการนี้อีกสักพักหนึ่งผมว่าแบบหุ่นผมไม่ใช่อย่างนี้แล้ว
ใส่ลงไปเลยนะครับผม โอวัลตินก็จะมีสีที่เข้มกว่าไมโลนะครับผม ก็จะออกหวานกว่าไมโลสักนิดนึง เราจะทำแบบสูตรสูตรเข้มข้น เดี๋ยวใส่หมดเลยนะครับ
แล้วก็เคี่ยวใช่ไหมครับทีนี้
ใช่ครับผม นี้เราก็จะเคี่ยวไฟกลางนะครับ
ไม่รู้ว่าจะทำออกมาแล้วเป็นหน้าตายังไงนะครับ
ผมไม่รู้ว่ามันจะอร่อยไหม
<laughs>
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมรอเคี่ยวสักครู่
ให้คนช่วยไหมครับ
ไม่ต้องครับผม
ไม่ต้อง
ครับผมไปไกล
ไกลๆถ้าเกิดไม่ไปอะ
ๆชี้ชี้ เอาละครับตอนนี้ก็ละลายหมดแล้วนะครับผมก็
เคี่ยวให้ละลายเลยใช่ไหมครับผม
ครับผมเคี่ยวให้ละลายไฟอ่อนๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้นะครับผมเดี๋ยวเราจะรอให้เขาเย็นก่อนนะครับผมคลายความร้อนก่อนนะครับแล้วค่อยมาดูกันนะครับผมว่าทำไงต่อ
โอเคครับ
โอเคครับตอนนี้ก็โอวัลตินของเราก็เย็นแล้วนะครับผม
ได้เวลาใส่
ครับผม เราก็จะเอาเทใส่
ซองแล้วครับ โอเคครับ
เหยือกก่อนนะครับผมเทใส่เหยือกก่อนนะ
เทลงไปเลยครับ
ช่างบิ๊กระวังมือนะครับ โอเคครับ โอเคครับผมขั้นตอนต่อไปก็จะมาเทใส่ถุงเดิมที่เราตัดออกนะครับผม
เทให้ครับผมเทให้
ไม่เดี๋ยวเราร้อน
ร้อน
ไหนช่างบิ๊กเทนะครับผม
อันนี้เทใส่เยอะไหมครับเต็มเต็มเลยไหม
ใส่เกือบเกือบเต็มครับผมเหลือไว้ประมาณอ่าครึ่งนิ้วครึ่งนิ้วพอเทใส่ถุงแล้วนะครับผมเราเทใส่ถุงแล้วมันก็จะประมาณนี้นะครับเราก็เอาใส่แก้วไว้นะครับผมเอาใส่ไว้เพื่อจะไม่ให้มันคว่ำนะครับผม
เกือบเต็มเลยนะ เทต่อนะครับ
ต่อเนื่องเลยครับผม นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมเราก็จะเอาใส่แก้วไว้แบบนี้นะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็เทครบแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมต่อไปก็เราก็จะเอาไม้เสียบนะครับเสียบเข้าไปเสียบจำๆนะครับ
อยากเล่นด้วยอยากเล่นด้วย
ช่างมีอยู่เฉยครับคลิปนี้
เฉยเฉย
ครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วนะครับผม
โอเคครับผม
เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้นะครับไปแช่ช่องฟรีซไว้ประมาณสามปีนะครับเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเจอกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงครับผม
สามปีเลยแล้วเมื่อไหร่จะ สามปีจริงอ่ะ
สามปีครับอีก
One eternity later.
โอเคครับผมตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับสามปีแล้วนะครับผม
โอเคได้เวลากินแล้วผมสามปี
ครับผม ก็นี่นะครับพอออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยครับผม
โอ้โห
จะเป็นแข็งๆแบบนี้เลยครับ
ได้เวลากิน
เราจะ ไอติมไมโลโอวัลตินเดี๋ยวเรามาชิมกันครับผมตอนนี้แกะเราก็ต้องแบบกรรไกรแกะนะครับผมต้องเอากรรไกรกรรไกรตัด
นี่นะครับ กินได้ก็กิน
กินไม่ได้ก็ไม่ต้องกินนะครับ
ไม่ได้ก็ทิ้งไปครับ ซื้อกินครับถ้าเกิดซื้อถ้าเกิดทำทำแล้วกินไม่ได้
อืมอันนี้ยังไม่แข็งนะครับ
<laughs> ขนาดสามปียังไม่แข็งมันนิ่มมากเลยครับ
โหนี่มันไอติมหรือเยลลี่เนี่ย
ถ้าเกิดทำออกมาแช่แช่สามปีแล้วหน้าตาเป็นอย่างนี้ผมแนะนำไม่ซื้อกินนะครับ
<laughs> ไปซื้อกินง่ายกว่านะครับผม
แต่ถ้าเกิดไปซื้อกินมันมันมันไม่ได้ feel นี้ไงจริงๆอือหือ
อร่อยนะครับผมเหมือนที่เราไปซื้อในเซเว่นเลยครับผมแล้วก็
โอ้โห
ต้องรอให้มันแข็งมากกว่านี้นะครับพอดีว่าเวลาเรามันกระชับนะครับสามปีนะครับผมมันกระชับคือ
อือหืออย่างอร่อยอ่ะ
ถ้าไม่กินของผมตรงไหมครับ
อืม
ข้าวหลังเราต้องเอานี่เว้ยไอ้แหลมๆอ่ะ
แหลมๆนะครับ ไม่ทิ่มปาก
ไปไว้ข้างข้างล่าง
ไม่ได้ทิ่มพุง
เอาทางนี้ทิ่มลงไป
เพราะถ้าเกิดเอาเอาแหลมๆเข้าไว้ข้างล่างไม่ได้ทิ่มพุงตัวเองครับ
อืม
มันก็จะเลอะเทอะไม่หน่อยนะครับเยอะเลย
นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับไอติมไมโลของเราก็ถือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสมบูรณ์แบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม
ตอนแรกก็กินอร่อยอร่อยนะพอกินไปกินมาหมดแท่งหวานหวานในปากกันตรงนี้เลย
บ บหวานตามหานะครับลองไปทำกันดูนะครับผมน้องๆหนูๆก็ทำได้นะครับอันนี้แต่ก็ตอนต้มอะไรก็ให้อยู่ในความควบคุมของผู้ปกครองนะครับผมให้ผู้ปกครองดูด้วยนะครับผมอยู่ด้วยนะครับผมตอนที่ต้มเพราะว่ามันร้อนนะครับผมลองไปทำกินกันดูครับผม
ลองมาทำกินกัน
ครับหน้าร้อนเย็นๆอร่อยๆครับ
ครับผมทำกินแล้วก็ถ้าเกิดกินได้ก็กินถ้าเกิดกินไม่ได้ก็ทิ้งไปครับ
ครับผมหมาก็มีกินครับวันนี้
<laughs> ไม่กินครับ
ครับสำหรับวันนี้ก็จากกันไปเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe นะครับผมกดกระดิ่งนะครับกดไลค์นะครับผมที่สำคัญก็กดแชร์ไปด้วยนะครับผมเพื่อให้อ่าเพื่อนๆพี่น้องๆได้รับชมกันด้วยนะครับผมอ่าสำหรับคลิปต่อไปนะครับจะไปเจอเราที่ไหนนะครับผมหรือเราจะไปทำอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันคลิปต่อไปครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็กราบสวัสดีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ครับผม
When you get older, your wild heart will live for younger days. Think of me if ever you're afraid.